วันนี้เราจะสร้างเรื่องอะไรอีกอะคะ
ไม่ได้สร้างเรื่องวันนี้เราอะโดนหาเรื่อง เราก็เลยต้องป้องกันตัว
ทำให้หายหนาวเหรอ
ตอนนี้จะมาให้ จนหายใจไม่ออก จนหายใจไม่ออก
แต่ผู้กำกับว่าไงเมื่อกี้
ผีเข้า